สวัสดีครับ คันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ศูนย์ อี ฝาขาวนะครับ เครื่องคาบูนะฮะอันนี้คาบูนะครับ อันนี้ เราปรับเซตใช้ อี ยี่สิบ นะครับ ลูกค้า นำรถมาจากอุตรดิตถ์เลยนะครับนี่นะครับ เครื่องยนต์เดินเบานิ่งกริบนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ นิ่งๆนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวขอดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ เรามาทดสอบนะครับ ตัวหนึ่งสองสาม สองสามศูนย์ อี กันนะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าของเดิมนะครับ อืดโคตรๆนะครับ อันนี้เราทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าหายอืดแน่นอนฮะ นี่ครับ อันนี้อัตราเร่งนะครับ นี่ ไม่มีรอรอบนะครับ นี่มาเลยนะครับ รุ่นนี้ ใครบอกรอรอบใครบอกอื่นนี่มาเลยฮะทางเราจัดการให้ครับนี่นะครับอันนี้ใช้ อี สิบ ด้วยนะครับสองสามศูนย์ อี ตัวฝาขาวนะฮะอันนี้คาบูเราจัดการให้หมดนะ อ่านะครับ ประมาณนี้ครับผมในการทดสอบนะฮะ